สวัสดีฐานคณะกรรมการครับ ผมเด็กชายบรรณภพพัสดุกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนชวางรัชดาภิเษกจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้ผมมีมาเล่นถึงความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของผม ชวางเมืองคนดี ตาปีเลยผ่านมา แข่งเรือวันออกพรรษาศูนย์การค้าตลาดจันดี บารมีพอฐานคลาย สิ้นแร่มากมายผลไม้มากมี สนุกดีหานปีใหม่สุขใจกันทั่วหน้า วันแห่ผ้าขึ้นถาดหน่อย ที่ผมได้แรงไปเจเลยจ้าชิบวักนี้ก็คงทำให้ฐานคณะกรรมการเข้าใจมั่งเสียแล้ว แต่ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจเข้าถึงและเป็นยัดในความภาคภูมิใจของผม ชาวว่างเมืองคนดี คนดีเป็นเพื่อทำมือแล่ที่ อีกายยายผมแรงเดียวว่าว่าย่อคนบ้านเองแล้วแต่ก็ยกมาหนึ่งบุคคลท่านก็คือปอฐานคลายวาดยาชิดครับแกได้สร้างการต้องหนทางสร้างผ่านมั่งสร้างโรงงานจนได้ชัวโรงงานปอฐานคลายครับฮันเดินผมเข้ามาโรงเรียนทุกวันฮันการ้นปอฐานคลายสร้างครับ แกเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชาวชาวบ้าน ต่อไปตาปีเลยผ่านมา ว่าเฮขันท้ายนึกถึงแม่น้ำตาปีนี่หลังคนก็นึกถึงที่โดกสู้ราชครับแต่กันตามจริงแล้วอยู่ที่นี่เกือบเข้าล่วงอำเภอพิบูลข้างกับชาวว่างนี่นะครับไล่ลงมาผ่านชาวว่างแล้วไปเรียนจนถึงลูกคนสู้ราชช่วยทางด้านการเกษตรการประมงเป็นแหล่งที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจจนชาวสุราษฎร์นำไปตั้งเป็นมหาวิทยาลัยตาปีส่วนสาธารณะตาปีครับ แข่งเรือวันออกพรรษาพอข่าวย่านเดือนสิบเอ็ดเซ็ตจากพระอีซาระพาละเฮโลเฮโล ว่ามากอะไรนะครับคนจากล้างมันคนพิปูนมั่งคนทำมั่งมากแล้วเรือเล่าเซ่สิบว่าลำแต่ละปีว่าคนผากระผาร้อยคนพายกระพายดีจัดอยู่ที่ป่าน้ำชาวว่างครับผมยกตัวอย่างเพื่อนผมไม่ฟังสักคนลาวอยู่โรงเรียนมันไม่เอาไหนเลยแต่พอรักออกชามันให้แหละคนแรกของหมู่บ้านว่าไปกันแล้วดักไม้ป้ายยิบซองกันแล้วนะครับหันชื่อความสมัครสมานความรามาคีของคนในหมู่บ้านครับ ศูนย์การค้าตลาดจันดี คนโบราณเขาหลายผมฟังว่ารถไฟหยุดที่ไหนไม่หยุดที่ไหนผมไม่รู้แต่กันตาพอถึงท่านี่คลองจันดีถูกการต้องยึดเพราะคลองจันดีนี่คือศูนย์การค้าแห่งใหญ่มีโภคาเมค่ายของกินของใช้ว่าอย่างจังเสียนี่ครับบ้านผมทำมาแกงอะไรกับไปเฉลี่ยนวดจันดีได้แกงลูกหมากเหม็นว่ายังจากลาดเจ้าลาดคำว่ากันได้อย่างพักอะไรพาไปค่ายบัตรห้าบาทสิบบาทได้ตังค์ลดเดือนหนึ่ง เป็นส่วนกระจายรายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้องใต้ดำดำชาวอำเภอชะว่างครับ บารมีพอตาคลายพอตาคลายวาจาสิทธิ์นับว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังครับแกเกิดที่โคตือกับชาวว่างอะไรแต่ว่าเมียเป็นเกศจากกลางเสียเร็วแล้ววาจาสิทธิ์คืออะไรก็คือคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ของแก พ่อท่านแหลงกับได้เป็นไปตามที่แกแหลงแม็ดถึงได้เร่งกันมาว่าบารมีพ่อท่านคล้ายครับ เพราะพ่อท่านคล้ายนี่คือพระนักพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อคนคอนเป็นผู้นำในการสร้างวัดเจดีย์หลายแห่งเช่นวัดมะปรางหามมั่งวัดสวนขั้นวัดธาตุน้อยแล้วสร้างไม่รู้ตั้งเท้าเลยครับด้วยบารมีและความน่าเหลือใช้ของแกคนคอนเลยยกให้เป็นเทวดาเมืองคอนครับ สิ้นแรงมากมายยุคสมัยหนึ่งมีผู้คนเดินทางมาที่ฉวางเพราะอย่างแรกแร่ที่มีขาเหมือนกับทองคำนั่นก็คือแร่ยิปซัมและแร่วุนเฟรม ขุดแล้วก็ปกขุดแล้วก็ปกว่ายังจังเสียว่ายังมาเทชุดในประเทศไทยกายโยเทฉวางครับและยังเป็นสินค้าส่งออกแล้วครับ ผลไม้มากมีแล้วมันมีจริงตามคำขวัญนั่นแหละอาชีพหลักของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอฉวางนั่นก็คือการทำเกษตรครับว่าปลูกกับผักมั่งผลไม้มั่ง ว่ายังทำเรียนเพาะหลังคุณหลังสู้หลังซาและยางพาราครับเพราะฉวางเรานี้มีระบบนิเวศที่ดีมีแม่น้ำตาปีไหลผ่านมีที่รักเชิงภูเขาไม่แปลกใจสักทีเดียวที่ชาวฉวางปลูกอะไรแล้วก็ขึ้นเร็วห้ามห้ามเป้จึงคนเรานี่แหละผ่านช่วงออกกับสร้างรายได้ให้ครอบครัวชุมชนช่วงโตไปถึงลูกโหลล้านได้เรียนกันช่วงช่วงแล้วเลยครับสนุกดีห่านปีใหม่ ขันข้อนั้นห่านเดือนสิบจับพระอันชูราชแต่กันห่านปีใหม่เนี่ยต้องชาวว่างครับแรกก้อนใจเลยเสียชื่อว่าฤดูเฮมันแต่กันถ้าว่างนี่ก็ห่านปีไม่ชาวว่างนี่นะครับว่าจัดใหญ่สิบวันสิบคืนจนเขาแล้วมาใช้ในคำขวัญอำเภอชะวางทุนแน่ตัก ว่าอย่างการละเล่นมากมายเช่นจับหมูตามันมั่งจังซาบามั่งว่าอย่างมหรสพจังเสียนี่แหละครับ คณะโดราคณะในดังๆสิ้นปีติดหานเล่นที่ชาวว่างเป้ว่าคอยท่าเล่นกันแล้วเนี่ยว่าจัดแยกกันปั่นปลื้อปีนี้ สุขใจกันทวนหน้าวันแห่ผ้าขึ้นถาดหน่อย วันมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นวัดถาดหน่อยเพื่อเรียนเชิญเข้าวัดหัวฐานคลายวัดยาชิดกับเจ้าบ้านได้ถือผ้าแห่รอบพระธาตุหน่อยทราบหรอก็เหนียวผ้าและห่มถาดหน่อยครับ ถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูที่พ่อท่านคลายแกได้สร้างคุณงามความดีสร้างคุณประโยชน์ทางด้านศาสนาและการพัฒนาสังคมให้เกิดความเจริญเสมอมาครับ จากที่ผมได้แรงสิบวักเป็นเลขผมมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้บอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกของบ้านตัวเองให้คนที่ไม่รู้จักได้รู้จักและผมก็หวังว่าท่านคณะกรรมการคงจะภูมิใจกับชาวบ้านและอยากมาเที่ยวมาชิมมาลิ้มมาลองผมรับรองว่าไม่ผิดหวังและผมในฐานะเจ้าบ้านยังรอและยินดีต้อนรับเสมอสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณและสวัสดีครับ